ซาบซึ้งมากบ่อยๆนะครับ แต่ว่าในวันนี้ผมก็ซาบซึ้งมากๆจริงๆนะครับ ที่ทุกคน ยังอยู่ด้วยกันอยู่ ยังมีความสนุกให้กันอยู่เสมอครับ แล้วก็ที่ผมไม่ได้ซึ้งให้ทุกคนดูบ่อยๆ เพราะว่าผมว่าผมอยู่ตรงนี้อยากทำให้ทุกคนมีความสุขมากกว่าครับ หลังจากนี้ขออะไรอย่างหนึ่งได้เปล่า ไรตลอดปั๊กได้เปล่า ครับ สัญญาไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รักบูมไหม รักมากไหม จะอยู่ข้างๆกันตลอดไปไหม ขอเป็นตัวแทนของแฟนคลับนะคะ ไม่ว่าน้องบูมจะมีความสุข มีความทุกข์ท้อแท้ หมดกำลังใจ หมดหวัง แต่อย่าลืมมองลงมาข้างล่าง มองลงไปดูข้างหลัง ทุกๆคนจะเป็น power bank เป็นพลัง เป็นกำลังใจ คอยสนับสนุน คอย support น้องบูมอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ขอบคุณ power bank ผมทุกคนเลยนะครับ ขอส่งพลังกลับไปให้ทุกคนด้วยเช่นกันนะครับ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆครับผม
ค่ะ สำหรับในช่วงลำดับต่อไปนะคะ